เออครูครับ นี่มันคาบของครูมริวันไม่ใช่เหรอครับ
ครูมาริวันไปทำเงินกู้ยืมให้ลูก ครูเลยมาสอนแทน เปิดไปที่หน้าห้าสิบหกนะลูกนะ บทอาขยานนะคะของเรื่องพระอภัยมณี คือครูมาริวันเขาเน้นย้ำกับครูมาว่าทุกคนนะต้องทำให้ได้ ถ้าทำไม่ได้ครูมาริวันกลับมาพวกเธอโดนแน่เลย ครูขอทดสอบทีละคนนะลูกนะจะได้รู้ว่าใครถนัดหรือไม่ถนัดหมายเลขหนึ่งก้อย
ค่ะ <coughs> ข้อแรกเลยนะคะครู
อืม
บาดเดียวดังงางเงงวังเวงแววสะดุ้งแล้วเลี้ยวแลชะแงหา
ไม่มีอารมณ์เหรอ การอ่านบทอาขยานเนี่ยมันต้องมีเอื้อนมีเอ่ย ชะแง
ชะแงหา
อืม เดี๋ยวกลับไปซ้อมที่บ้าน
ได้ค่ะ
อ่ะหมายเลขสองนิกกี้
เห็นโยโยโยคีขี้ขี้พุ่งรุ้ง
เดี๋ยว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 แป๊บนึง กว่าเขาจะทำกลอนสละสลวยจนคนอ่านทั่วบ้านทั่วเมืองความหมายต้องกลั่นกรองดีโยคีขี้
ครับ
เธออ่านยังไงนายนิกกี้ มันใช่ไหมฮะ
เขาอ่านว่าเห็นโยคีขี่รุ้งพุ่งออกมา มึงมาขี้พุ่งอ่ะ
โอ้ตายแล้วอย่าเพิ่งพาใครได้ไหมเนี่ย